สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว gunpla นะครับ SD Gundam ซี เอส RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam and MS ศูนย์หกห้า ZAKU II กันนะครับผม โดยที่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของซีรีส์ SDCS นะครับ โดยความพิเศษของมันก็คือจะมีทั้งตัว RX เจ็ดสิบแปด สอง แล้วก็มีตัว ZAKU II นะครับ เอาละครับ เราไปดูรีวิวรอบกล่องกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะครับ ข้างกล่องก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับจะได้เป็นโครง ซี เอส ทั้งสองตัวเลยนะครับ ซึ่งตามปกติต้องซื้อแยกนะครับผม เมื่อประกอบเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ โพสท่า action อย่างนี้นะครับ ครับ ด้านต่อมา ด้านซ้าย ครับ ต่อมาเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม ครับ มาดูที่คู่มือกันก่อนเลยนะครับ คู่มือของซีรีส์ SDCS นะครับ จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับ แบบนี้นะครับ ดูข้างในหน่อย นะครับ โดยที่ซีรีส์นี้ครับ จะมีความพิเศษก็คือตามปกตินะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเนี้ย ด้านบนจะเป็นของการต่อแบบ SD นะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นแบบของ ซี เอส นะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวที่รวมเอาทั้ง Gundam แล้วก็ซากุไว้ในกล่องเดียวนะครับผม ก็เลยแบ่งข้างบนเป็นของ ไอ เจ็ดสิบแปด ไปเลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นของซากุ Mark ทู ซากุสองไปเลยนะครับผม ตามนี้นะครับ อืม อืม ครับ ต่อไปมาดูที่การรีวิวแผงกันเลยนะครับผม เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ ของทั้งหมดที่ได้ก็จะมีตัวซากุทูนะครับ RX เจ็ดสิบแปด สอง หนึ่งตัว ส่วนของอาวุธของซากุทูนะครับ จะได้เป็น บาซูก้านะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็ได้อาวุธตีใกล้เป็นขวาน หนึ่งอัน ต่อมาก็เป็นปืน นะครับ สามารถขยับตรงนี้ได้ หน่อยนึง ตัว detail ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ส่วนของ ไอ เจ็ดสิบแปด นะครับ จะได้เป็น beam rifle หนึ่งกระบอก นี่ ตรงนี้สามารถขยับได้ แล้วก็ตรงนี้สามารถขยับได้ แล้วก็ ซอสบีมนะครับหนึ่งอัน ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ ไม่มีสติกเกอร์อะไรมาให้เลย ต้องไปทำสีเอง แล้วก็จะมีโล่มาให้ หนึ่งอัน ครับ ต่อมาไปดูจุดขยับกันนะครับ ครับ มาเริ่มที่จุดขยับของตัว เอ เจ็ดสิบแปด ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น cross frame นะครับ เพราะฉะนั้นจะสามารถขยับได้มากกว่า SD ปกตินะครับ เริ่มที่แขนก่อน ขึ้นได้เต็มสุด อันนี้ก็งอ ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้งอสุด ประมาณนี้ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ้าว ติด <laughs> ไม่ถึงแล้ว สร้างงอแขนหน่อยนึงก็หมุนได้ครับ แขนขวาก็เหมือนกัน ตรงมือหมุนได้ หมุนอย่างนี้ อย่างนี้ ชึบ งอหมุน ค่อนข้างอิสระทีเดียว สำหรับ SD นะครับ ครับ ที่ส่วนหัว ขึ้นลงได้ หมุนซ้าย หมุนขวา ได้ประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลง ต่อมาก็เอว หมุน ไม่ติดอะไรเลย ได้สามร้อยหกสิบองศาเลย ต่อมาก็ช่วงขานะครับ ได้อย่างนี้เลย เต้นบัลเล่ได้ ต่อมา มาข้างหน้า ข้างหน้าติดนะครับ ติดตรงกาดเข่า มาสุดได้แค่นี้ หันข้างก็ได้ประมาณนี้ ครับ ยืนตรง ยืนตรงไม่ค่อยได้นะครับ มันติดช่วงเนี่ยครับ นี่ เขาเรียกว่าอะไร กาดรองเท้ามั้ง เนี่ย สองอันเนี้ย เวลายืนตรงแล้วมันชนกันครับ ทำให้ขาจะทางๆหน่อย ก็ ดูดีเทลกันนะครับ Detail ตัวนี้คือ สุดยอดไปเลย นี่ครับ นี่คือตัดเส้นแทบทั้งตัวนะครับ มีบางจุดที่ลืมๆอยู่ เรื่องข้อตรงข้อต่อนะครับ แน่นหมดเลย ไม่มีอันไหนหลุดง่ายเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีชิ้นไหนหลวมเลย จะมีหลวมนิดหน่อยก็ตรงข้อมือขวาครับ ไม่รู้เป็นทุกตัวหรือเปล่า ครับ ต่อมาก็ลองใส่อาวุธให้ดูนะครับ beam rifle ใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่ได้ หัวท่า beam sword beam ใส่เข้าไป อย่างนี้ ส่วนโล่สามารถเหน็บข้างหลังหรือว่าติดตรงช่วงแขนได้นะครับ ตรง backpack มันจะมีรูอยู่ สามารถเอาโล่เนี่ยครับติดได้ ชึบ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทั้งตัวสามารถใส่ของได้หมดเลย หรือว่าจะติดด้านข้างก็ได้ โดยการเอา โล่เนี่ยครับ ดึงอันนี้ออกมา จากนั้นก็ติด อันนี้ นี่ จะได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นจะ ดึงซ้ายออกมา หมุนนะครับให้ได้อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในมือ แล้วก็เสียบรู จึ๊บ ก็จะได้โล่แล้ว นี่เป็นแบบนี้ งานสวยงามนะครับ จะ ต่อไปไปดูตัว ซากุทูกันนะครับผม ต่อมาเป็นจุดขยับของตัว ZAKU II นะครับผม เริ่มแรกเลย เริ่มจาก หมุนหัวนะครับ หมุนซ้าย ได้ประมาณนี้ หมุนขวา ประมาณนี้ ต่อมาก็ลง ได้แค่นี้ ขึ้น เท่านี้นะครับ ลูกตาครับ มันจะมี ตรงนี้สามารถเลื่อนได้ ไม่รู้เห็นก็ในกล้อง จะมีรูเล็กตรงนี้สามารถขยับดวงตาได้นะครับ ต่อมาก็ส่วนของแขนนะครับ เนื่องจากว่ามีตัวส่วนโล่เนี่ยครับ มันก็เลยไม่สามารถกางแขนได้ กางสุดได้ประมาณนี้ ข้างซ้ายก็ประมาณนี้ หากแขนขึ้นก็ ติดส่วนนี้นะครับ ทำให้ขึ้นได้ประมาณนี้ สุดแล้ว งอไปข้างหลังไม่ได้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนโล่สามารถขยับได้ งอได้ อันนี้หมุนได้ หมุนได้ถึงตรงนี้เลย กลางอก แขนอีกข้างหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับ นี่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนอันนี้ขึ้นได้ประมาณนี้ หันแขนเข้า จึ๊บ เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็หมุนช่วงเอว หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ต่อมาก็ช่วงขา เตะไปข้างหลัง ติดส่วนกระโปรงนะครับ ติดส่วนนี้ เลยได้แค่ประมาณนี้ เตะไปข้างหน้าก็ติดกระโปรงอีก ได้ประมาณนี้นะครับ เตะไปข้างซ้าย ได้แค่ประมาณนี้นะครับ ในการโพสท่าตัวนี้ดูจะ โพสได้ท่าน้อยกว่าตัว ไอ เจ็ดสิบแปด นะครับ เนื่องจากมีส่วนของกระโปรงทำให้มีข้อจำกัดด้านการขยับขาเยอะหน่อย ครับ ต่อมาก็ส่วนของอาวุธกันนะครับ ตัวของ ZAKU II ติดตั้งอาวุธนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อันนี้จรวดมิสไซล์ติดตรงส่วนขานะครับ จะมีจอยอยู่ ติดเข้าไป จึ๊บ จึ๊บ นี่ครับ ได้สองจุด ต่อมาก็ตัวปืนสามารถเสียบเข้าไปในมือได้เลย ชิ้นขวาที่ข้างก็เสียบเข้าไปได้เลย มันจะมีส่วนเนี้ยครับ จะหนาๆขึ้นมาหน่อย ใส่ไปให้พอดีกับมือ แล้วมันก็จะแน่น อืม ส่วนของบาซูก้าสามารถเสียบเข้าไปในมือก็ได้ครับ นี่ จะมีส่วนนี้ที่เสียบมือ แต่ว่าถ้าหากไม่ใช้เราก็สามารถเสียบเข้าไปที่ข้างหลังได้ ตรงหลังกระโปรงจะมีรูอยู่ เอาส่วนนี้ของบาซูก้าเสียบเข้าไปครับ อืม เรียบร้อย สวยงาม ของบวก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ในส่วนของข้อต่อต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็หลุดยากเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแน่นเลย ทุกส่วน มีงองแงงงองแงงหน่อยก็ส่วนหัวนะครับ แต่อยู่ทรงอยู่ ในส่วนแน่นนะครับ ไม่มีส่วนไหนหลุดง่ายเลย ดีเทลรายละเอียดก็เยอะใช้ได้นะครับ อืมต่อไป ไปดูสรุปกันนะครับผมเอาละครับ มาถึงบทสรุปแล้วนะครับผม ของตัว เอส ดี Gundam ซี เอส นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบสองขีดสอง Gundam and เอ็ม เอส ศูนย์หกห้า ZAKU II นะครับ มาดูที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือการประกอบง่ายนะครับ เอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว เอส ดี เพราะฉะนั้นประกอบง่ายอยู่แล้ว เอาไปเลย ห้า เขานะครับผม แทบจะไม่ต้องใช้ครีมก็ได้นะครับ บางจุดเนี่ย สามารถบิดๆออกมาได้เลย แต่ก็จะมีรอยแผลเล็กน้อยนะครับ ต่อมาก็คือจุดขยับนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโครงในของ ซี เอส ครับ ซึ่งทำให้สามารถโพสท่าต่างๆอะไรมากมายได้มากกว่า SD ปกตินะครับ ข้อต่อต่างๆก็แน่นหนานะครับ ไม่หลุดง่าย เพราะฉะนั้นเอาไปเลย สี่เขานะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของการความสวยงามนะครับผม ความสวยงามตัวนี้ก็มีดีเทลรายละเอียดที่เยอะอยู่นะครับ สามารถไปตัดเส้นทำให้เห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนตัวเราคิดว่าถ้าไม่ตัดเส้นจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ก็เอาไปเลย ห้าเขาครับผม ต่อมาในเรื่องของความคุ้มค่ากันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา ห้าร้อย กว่าๆถึง หกร้อย กว่าๆนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ได้ถึง สอง ตัวนะครับ ซึ่งถ้าซื้อแยกก็คงจะแพงกว่านี้แน่นอน แถมยังได้ตัวโครงในเป็นของ ซี เอส ที่จะต้องปกติต้องซื้อแยกนะครับ มาถึง สอง อันเลยด้วยกันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วโคตรจะคุ้มเลยครับผม เพราะฉะนั้นเอาไปเลย ห้า เขาครับผม สรุปเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ชอบภาคกันดั้มนะครับ แล้วก็ชอบในตัว ไอ เจ็ดสิบแปด กับ ZAKU II นะครับ การต่อสู้ระหว่างอามูโรเรกับชาอัสนาเบิลนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ SD คู่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ